สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาของวันที่ 29 พฤษภานะคะ ก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขนะคะ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณนะคะ อาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข Channel ค่ะ อ่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข Channel นะคะ ก่อนจะมาดูของวันที่ 29 นะคะ มาดูของวันที่ 27 ก่อนนะคะ วันที่ 27 ผิดเนาะ แอดให้ 2 กับ 3 เข้าแค่เลขวิ่งนะคะ ออก 853 นะคะ ส่วนบน แล้วก็ล่างออก 98 นะคะ ได้แค่เลข 9 อย่างเดียว หลัก 10 เนาะ ส่วนล่างหลักหน่วยผิดนะคะ มีเลข 8 ไม่มีเลข 8 นะคะ ออก 98 เนาะ ต่อไปมาดูบนนะคะ บนเข้าบรรทัดเดียวกันอีกแล้วนะคะ 3 งวดติดเลยนะ งวดนี้ออก 53 นะคะ ถ้าแอดให้ 358 นะ แอดไม่ได้เอา 58 เนาะ ไม่งั้นก็จะถูกโต๊ดเนาะ งวดวันที่ 24 ก็ออก 57 นะคะ เข้าบรรทัดเดียวกัน แล้วก็งวดวันที่ 22 นะคะ งวดวันที่ 22 เนาะ เดี๋ยวย่อให้นะคะ เห็นไหม วันที่ 22 นะคะ ออก 10 ก็ผิดมา 3 งวดเนาะบรรทัด แอดว่าน่าจะหลุดแล้วนะคะ บรรทัดเดียวกันเนาะ ออกบรรทัดเดียวกัน อ่ะ มาดูเลขล่างกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดจะสรุปให้นะคะ ล่างนะคะ เขียนเลยเนาะ 63 64 65 73 74 75 แล้วก็ 83 84 85 93 94 95 นะคะ ทั้งหมด 12 เนาะ ตัวเน้นนะคะ หลักหน่วย เน้นที่เป็นเลข 3 กับเลข 5 นะคะ งวดนี้ แอดได้เด่น 2 ตัวเนาะ ตัวเน้นนะคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้ สีเมจิกแป๊บหนึ่ง เน้นนะคะ 73 75 แล้วก็ 8 นะคะ 83 85 93 95 นะคะ 8 ก็เด่นด้วยนะคะ เอา 8 ด้วยนะคะ มันดูบนนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดขยายให้ บนนะ บนงวดนี้หลักหน่วย บนส่วนใหญ่จะมาเลข 10 17 10 10 789 789 345 345 789 3 345 ก็จะได้นะคะ ตัวเดียวกันเลยงวดนี้ 73 74 75 83 84 85 93 94 95 เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อให้ เห็นแล้วเนาะ วิ่งบนล่างนะคะ มันเด่น3กับ5ถ้าเด่น3กับ5มาทั้ง2ตัว แอดว่าเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ วิ่งล่าง วิ่งบนล่างเนาะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้ แอดเอาเลข5ก็แล้วกันนะคะ วิ่งบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างเลข5นะคะ มันจะเด่น2ตัวนะคะ คือเลข3กับเลข5แต่มันก็มาได้ทั้งหลัก10หลักหน่วยนะคะ วันนี้แอดว่าเผื่อกลับด้วยก็ดีนะคะ ก็ไม่มีแล้วเนาะค่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจากช่องจับเลข Channel นะคะ สวัสดีค่ะ